วันนี้นะครับ ลูกปลาที่เราเพาะไว้นะครับนะวันนี้เราก็จะมาลงบ่อนี้นะครับนี่ ครับ วันนี้ขนมาจากฟาร์มเรียบร้อยแล้วครับ อยู่ในถังนี้ ลูกปลาตะเพียนครับตะเพียนไซส์เล็กๆสวยๆจิ๋วๆ <laughs> แซวเส้นผม อันนี้ถังใหญ่เรายกลงไม่ได้เราต้องใช้วิธีดูด ลง วิธีดูดก็ง่ายๆ ดูดดิ ดูดแรง เอาปล่อย นี่ครับ มองแทบไม่เห็นเลยเพราะลูกปลาตะเพียนตัวมันเล็ก ใส วางไว้กันแล้ว เอาขึ้นมาจับสายยาง
ดับวะ เราออกไปเลยวะ
นี่ครับ วิธีการลงลูกปลานะครับง่ายๆครับนะใช้สายยางดูดจากรถลงมาเลยครับนะฮะ
ออกจะหมดแล้ว
อย่างนี้เราก็ได้ลูกปลาแล้วครับอีกสักประมาณ เดือนหนึ่งก็ได้ไซส์แล้วครับก็จะเอาขึ้นไปจำหน่าย
ออกจะหมด
เห็นไหมฮะ อันนี้บ่อที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ กำจัด ทุกอย่าง ก่อนจะลงลูกปลาก็ใส่ซีโอไรต์เข้าไปด้วยครับนะฮะ1ถุง เพราะว่า น้ำจะได้ มีคุณภาพดีขึ้น บ่อที่เราเตรียมก็เป็นอย่างนี้ครับนี่ เดี๋ยวเวลาก่อนจะลงลูกปลาก็ต้องล้าง ดูดทิ้งสักรอบหนึ่งแล้วก็เว้นไปสัก2 วันแล้วค่อยเอาน้ำใส่แล้วก็เตรียมลูกปลาเอามาลง โอเคครับสวัสดีครับ